จ้าวันนี้ของเข้าสต็อกแน่นๆเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ของทางร้านบัวทองอาหารทะเลแห้งเองค่ะ จัดจำหน่ายสินค้าอาหารทะเลแห้งทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกแห้งปลาช่อนทะเลปลาหวานกะปิน้ำพริกปลาทูปลาทูหอมปลาทูเค็มค่ะปลาทูมันปลาทูฟิต มีทั้งเล็กทั้งกลางทั้งใหญ่นะคะ มีทุกไซส์ทุกขนาดเลยนะคะ ของสดใหม่ทุกวันค่ะ สินค้านำเข้าทุกวันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระสอบกุนเชียงนะคะ แล้วก็มีกะปิขายเป็นปี๊บขายเป็นกระปุกมีหมดเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าคนไหนที่สนใจ อาหารทะเลแห้งสามารถทักแชทมาสอบถามทางร้านได้เลยนะคะ ทางร้านมีบริการจัดส่งและมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ถ้าส่งเป็นรถบัสนะคะ ของวันนี้ส่งวันนี้ของถึงวันนี้เลยนะคะ ในเขตภาคอีสานถึงวันนี้เลยสามารถจัดส่งให้ได้นะคะ แต่ว่าไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ แต่ถ้าเป็นบริษัทแฟลชเอ็กเพรสสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะคะ
ไปวา
ขอบคุณมากค่ะ
และมีเวลาข้อสี่คุณไม่ต้องรวยล้นฟ้า เพราะคนสวยมีปัญญา รักฉันคนเดียวคือข้อห้าขอข้อเดียวคุณทำได้ไหม
อาจไม่ได้พอ